สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่า bad day มากๆ เพราะว่าเมื่อวานรถเสียจ้า ก็คือจะต้องแบบส่งยานแม่ไปรับ แล้วก็เอาเข้าอู่ไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องไปทำงานแบบที่ไม่มีรถนะคะ เราจะออกจากบ้านยังไง เราก็คิดว่าเราจะเรียกแก๊ปแล้วก็ไปทำงานใช่ไหมคะ แต่จริงๆวันนี้อู่เขาบอกแล้วว่ารถเราอะซ่อมเสร็จค่ะทุกคน ก็คือเดี๋ยวไปทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เราจะไปเอารถกันนะคะ แล้วก็ว่าจะแบบไปซื้อของด้วย ก็เลยวันนี้ก็เลยจะพาไปทำ vlog ซื้อของ เพราะว่าเดี๋ยว เสาร์อาทิตย์เรากะว่าเราจะไม่ออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมกับข้าวซื้อของเลยในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันค่ะว่าจะทำอะไรบ้าง ระหว่างที่เรารอแก๊ปวันนี้นะคะ ก็ เราต้องกินข้าวเช้าก่อนเนาะ แต่ว่าข้าวเช้าวันนี้ไม่มีอะไรกินเลยอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ได้แค่นมแก้วเดียว เดี๋ยวเราไปดู ปกติเราจะกินนม ตู้เย็นคือแบบอลังการมาก เพราะว่าของยัดเป็ดเต้นไปหมด ปกติพัดจะกินเป็นนมส่วนเหลืองตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแบบ จะหมดแล้ว เอาแก้ว ไม่ใช่ แก้วนะคะ เห็นไหม มีมือเดียวแกะยากจัง เขาบอกว่าวิธีการรินที่ถูกต้องของไอ้นมกล่องแบบนี้คือต้องทางนี้เทใช่ไหม พัดว่าจริงๆรินทางเนี้ยมันก็เหมือนกับ จะเทง่ายกว่าไอ้อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะมันดูเหมือนแบบมันไม่ค่อยกระเฉาะค่ะ อาหารเช้าของเรา กล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันนี้จะต้องไปซุปเปอร์แล้วก็ซื้อตัวนมตัวนี้ด้วย แล้วก็ มีรองเท้าส้นสูงสุด love คู่หนึ่งอ่ะทุกคน ส้นมันเป็นส้นเข็มแล้วส้นมันก็สึกก็เดี๋ยวว่าจะเอารองเท้าไปซ่อมด้วยนะคะ ลองดูก่อนว่าจะทำทุกอย่างทันภายในวันนี้ไหมนะ กินนม เดี๋ยวอันนี้เตรียมพร้อมนิดนึงนะคะ ออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสนิดนึง แล้วเสียงเวลาพูดในกล้องมันจะอู้อี้ไหมเนาะ แก๊ปก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพราะเหมือนแถวบ้านพัดรถจะติดอะ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาเอารถแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้ก็คือออกจากที่ทำงานเร็วนิดนึงเพื่อที่จะมาเอารถ แต่ว่าก็ใช้เวลามาไม่นานเท่าที่คิด เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีเวลาเหลือเยอะกว่าวันปกตินิดหน่อย ก็คิดว่าน่าจะทำอะไรใดๆทุกอย่างที่เราต้องการทันนะคะเดี๋ยวเราลองไปช้อปปิ้งวันนี้ด้วยกันดีกว่านะคะ ตอนนี้มาถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ มาตามหานมก่อน แล้วก็มาดูว่าเราจะได้อะไรไปทำกับข้าวที่บ้านเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยเนาะ เจอแล้วนะคะ ล็อกนมที่เราตามหาปกติเราก็คือพัดจะกินนมตัวนมอะไรอะ นมถั่วเหลือง <coughs> กินนมถั่วเหลืองตัวนี้ได้แล้วนะคะ มันไม่ลดราคาด้วยแหละทุกคน แต่มันมียี่ห้อนึงที่ลดราคา แต่ว่าเราอะไม่เคยลองกิน แล้วมันก็ ดูน่าสนใจมากเลย แต่ไม่เสี่ยงดีกว่า เอาอันเดิมที่เราเคยกินนี่แหละดีแหละ ไปค่ะ ตอนนี้มาดูโยเกิร์ตนะคะ จริงๆพัชชอบกินไอเนี่ยโยเกิร์ตรสแบบ มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ที่มันมีขายแยกเป็นกระป๋องเดียวๆอ่ะ มันไม่มีเป็นแบบรสมะพร้าวอ่ะทุกคน มันมีแต่แบบเป็นแพ็คสีอ่ะ ถ้าเราเอาแพ็คสีไปจริงๆเราก็คิดว่าเราก็คงกินไม่หมด เดี๋ยวเราจะไม่กินดี เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเซเว่น ไปซื้อเซเว่นแล้วกัน เดี๋ยวเราว่าจะซื้อตัวเต้าหู้ไข่ ไป1อัน แล้วก็ เอาไว้ไปทำต้มจืดกินเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหมูสับ หมูสับไม่มี ทำไมมันไม่มีหมูสับ อ๋อ นี่ไง มีหมูสับอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าเลย แต่มองไม่เห็น เอาหมูสับแพ็คนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูผัก ดีกว่า โอเคค่ะ จัดไป กำลังคิดว่าหรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะกินมาม่า กินมาม่าวนไป ไม่ออกจากบ้าน นี่ค่ะทุกคนขนมโปรดของพัดเองโดริโทสนะคะ ทีเนี้ยเวลามาซื้อที่ไรอะต้องเล็งดีๆทุกทีเลย ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตัวเนี้ยมันคือนาโชชีสธรรมดาใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันคือ spicy nacho ซึ่งตัวเนี้ยจะเผ็ดกว่าตัวนี้ แต่จริงๆพัดชอบกินตัวนี้ แล้วก็จะชอบแบบซื้อเราก็ไม่ทันมองใช่ไหมทุกคน เราก็จะซื้อแบบสลับกันประจำเลย แต่ในความเป็นจริงอะจริงๆตัวเนี้ยพัดก็กินได้นะ ไม่ได้มีอะไร แล้วที่สำคัญวันเนี้ยเพิ่งเห็นทุกคนตัว โดริโทสเขามีไอ้นี่ขายด้วย ตัวจิ้มของตัวโดริโทสนะคะ ดูแล้วมันน่าสนใจมากเลยอ่ะ คิดว่ามันจะต้องอร่อยแน่ๆ เพราะว่าตัวขนมเขาก็อร่อยมากอยู่แล้ว อะไรที่เขาคิดค้นมาเพื่อที่จะให้กินคู่กันน่ะ แสดงว่ามันต้องแบบอยู่คู่กันแล้วต้องเป็นแบบ the best แน่ๆ แต่ราคาก็แอบแรงอยู่นะ100 กว่าบาท เอายังไงดี เอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาแล้วกัน เอานี้แหละทุกคน เดี๋ยวจะกินแล้วจะรีวิวอีกทีนึงว่าเป็นยังไง ไอตัวจิ้มตัวเนี้ย แต่เราจะต้องแบบ เอาโดริโทสทั้งรสชีสแล้วก็ตัว spicy ไปด้วย ไปค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนที่พัดจะต้องมีติดบ้านเสมอๆก็คือตัวสาหร่ายนะคะ เมื่อก่อนก็จะกินแบบสาหร่ายรสนู่นรสนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าจริงๆอ่ะในใจเลยอ่ะที่ชอบจริงๆเลยคือสาหร่ายซองละ2 บาทที่กินตอนเด็กๆอ่ะ แต่คือตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ค้นพบว่าไอ้ตัวเนี้ย รสชาติแบบ ใกล้เคียงกับไอ้ สาหร่ายอันนั้นมากเลยอ่ะแต่มันคือมันเหมือนมันจืดกว่านะเพราะอันนี้เขาทำมาเพื่อที่จะแบบให้เราเอาไปห่อเป็นแบบซูชิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ใกล้เคียงแหละ อันนี้อร่อยเหมือนกันกินได้ อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่แบบต้องซื้อติดบ้านไว้เผื่อแบบเวลาหิวตอนกลางคืนดูทีวี แล้วเราก็แบบไม่อยากให้เราอ้วนใช่ไหม เราก็จะเอาตัวนี้มากินเป็น snack แทนเวลาที่เราดูทีวี อร่อย the best ตัวนี้ยกให้ไปลอง จัดไปค่ะ อีกหนึ่ง จากสาหร่ายเมื่อกี้แบบๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาอีกนิดนึง แอบเห็นอะไรแวบๆ ไอเนี่ยมันเป็นน้องไก่ที่ยี่ห้อเดียวกันกับมาม่าเผ็ดๆอ่ะ ซึ่งเราก็ชอบมาม่าเผ็ดของเขามากเลย แล้วเขาก็ทำเป็นขนมมาขาย ซึ่งไม่รู้ว่ามีมานานหรือยัง แต่ว่าพัดเพิ่งเห็น ไปค่ะ อันนี้อีกหนึ่ง จะให้เหลือ ขนมอีกหนึ่งอย่างที่พัดมักจะซื้อประจำคือตัวนี้ค่ะทุกคน มันเป็นเหมือนคุกกี้ แต่ว่ามันเป็นคุกกี้แผ่นบางๆ แล้วก็เอามาโรลเป็นกลมๆอ่ะ รสชาติก็คืออร่อยนัวอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าช่วงไม่ไดเอทใดๆ ก็จะอันเนี้ยมีติดบ้านตลอด แต่ว่าวันเนี้ยเราไดเอทอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคืนไปที่เดิมเสียดายจัง แต่ว่าถ้าใครอยากลองขนมอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคน ตัวเนี้ยเลยแนะนำ แล้วก็เหลียวไปใกล้ๆกันชั้นตรงนู้นนะคะ ขนมถั่วงาอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ โอ้เกือบหล่น ขนมถั่วงาอันนี้ทุกคน อร่อยเหมือนกัน อันนี้เหมือนกับเขาจะมีไส้เป็นแบบครีมครีมด้วยนะคะ อันนี้ก็อร่อยไปลอง น่าลองที่สุดเลยอันเนี้ย ก็อ้วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ต้องเก็บไว้ที่เดิมนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดค่ะทุกคน อะไรใดๆที่น่ากินที่สุดตอนนี้คือสตรอเบอรี่ที่อยู่ตรงหน้าดิฉันค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็น vlog มาซื้อกับข้าว ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น vlog มาซื้อวัตถุดิบไปทำกับข้าวเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็น vlog การท่องเที่ยว ซื้อขนมของดิฉันกันแน่ ดูสิ นี่ขนาดแบบ ตัว700นะ ราคาแรงอยู่แต่ดูว่าน่ากินมาก เดี๋ยวนะ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะโดนอะไร ดูอันนี้สิ มันน่ากินมากจริงๆค่ะ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะโดนไปสักกล่องหนึ่ง ซึ่งก็คงต้องเป็นกล่องนี้ มันก็จะแดงฉ่ำอยู่ เอ้ย ก็ดูน่ากินอยู่นะคะทุกคน ไปค่ะ 1กล่องเบาๆ ถือว่าเป็น รางวัลให้กับชีวิตในการทำงานเสาร์อาทิตย์ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะแอบเห็นแม่พิมพ์ขนมปัง แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบ ทำขนมปังดีกว่า แล้วปรากฏเห็นราคาพิมพ์แล้วแพงมากนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปแวะร้านเบเกอรี่ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อขนม ค่อยไปซื้อกาแฟ แล้วก็เอารองเท้าไปซ่อมนะคะ แวะเติมพลังแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ถอดแมสก่อน ไปซื้อกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารองเท้าไม่ได้ซ่อมจ้า เพราะว่าร้านรองเท้าเจ๊งไปตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วนะคะ แต่ว่าพัดไม่รู้แล้วก็หิ้วรองเท้ามา สุดท้ายพี่เขาบอกว่าปิดไปแล้วค่ะ น้องต้องเอาไปซ่อมที่อื่นนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เลยไปซื้อกาแฟมาแล้ว แต่ว่าในร้านกาแฟเราไม่ได้ถ่ายนะกลัวพี่เขาว่าเอาแพนกล้องไปข้างๆค่ะ เป็นของที่ตำมาในวันนี้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็นของขวัญที่เหมือนกับเป็นของขวัญปีใหม่ของทาง Starbucks ที่เขาให้ลงทะเบียนแล้วก็รับมานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน พัดก็จำไม่ได้ว่าเขาจะให้อะไรมาเหมือนกัน มารู้พร้อมกันกับทุกคนในวันนี้นะคะ แกะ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  เดี๋ยวนะ นี่คืออะไร อ๋อ เหมือนจะเป็นกระเป๋าค่ะทุกคน เป็นกระเป๋าจริงด้วย นี่จ้า เป็นกระเป๋าสตาร์บัคก็สวยอยู่นะ แล้วผ้าหนาด้วยค่ะทุกคน ก็ดูดีอยู่นะ มีอะไรไหม ไม่มี มีกระเป๋าชิ้นเดียว เก็บไปก่อน อีกอันหนึ่งที่เราไปตำมา ก็คือกาแฟของเรานั่นเอง แล้วก็วันนี้ค่ะ มันเป็นวันที่พัดไปซื้อกาแฟ เขาบอกว่ารอบบินที่ครบรอบบินที่3แล้ว ถ้าพัดไม่ตัดสินใจซื้อกาแฟเวิลด์อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือพัดจะไม่ได้ของแถมแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆในเซ็ตกาแฟเวิลด์เนี่ยถามว่าพัดกินของเขาสักรสชาติหนึ่งไหม ก็ไม่เลย เพราะปกติพัดจะกินตัวเชียโรนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าถ้าไม่ซื้อมาในวันนี้หมดโอกาสแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย ทาสการตลาดอย่างดิฉันก็จัดไปค่ะ เต็มๆค่ะทุกคน ตัวที่เขาบอกว่าต้องซื้อก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ นะคะ เขาบอกว่า ไหนล่ะ เดี๋ยวยังไง เขาบอกว่าเป็น10รสชาติ ยอดนิยมของเขานะคะ ซึ่งแบบจะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดอ่ะ100แคปซูล ซึ่งไม่มีแคปซูลไหนเลยที่พัดกิน <laughs> แต่ว่าพัดก็โดนมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าพัดอยากได้ของแถมนะคะ อันนี้คือในนี้ไม่มีอะไรที่พัดจะกินเลยนะ แต่ก็ต้องแบบกลับไปแล้วก็ไปนั่งทนกินกาแฟตัวนี้เพราะว่า เราอยากได้ของแถมมา เราให้ดูของแถมที่เราไปตำมานะคะ เป็นแก้วคาปูชิโน่จำได้ดี จำ detail ได้ดีกว่าตัวสินค้าหลักอีก แก้วคาปูชิโน่2ใบพร้อมจานรองนะคะทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดูเลย อ้าวหลุดมือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ แกะโอ้ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะ มาค่ะ สำคัญกว่าตัวของผลิตภัณฑ์หลักนั่นก็คือของแถมนั่นเองนะคะ เปิดมาดูจ้าป้าบ เป็นแบบเหมือน แก้วคาปูชิโน่2ใบนะคะ ถามว่าแก้วที่บ้านมีกี่ใบ มีน่าจะเป็น100แต่ว่าก็ยังจะเอาแก้วคาปูชิโน่ตัวนี้มาอีก พร้อมกับตัว จานรอง ที่เป็นเงินเงิน ก็ นี่แหละ สำคัญตรงนี้ซื้อกาแฟที่ไม่ได้กินเลย มาเพราะว่าอยากได้แก้วของแถมนั่นเอง จริงๆเขาให้เลือกได้นะคะว่าแบบ จากได้เป็นตัวแบบ ไอตัว cube box อะไอตัวที่มันเป็นตัวที่ใส่ รอแบบนึง เบาเบาเบาเอาพูดต่อได้ มันเป็นตัวแบบเหมือน cube box ที่เอาไว้ใส่ตัวกากกาแฟค่ะว่าเก็บเอาไว้เก็บกากกาแฟใช่ไหมกับตัวแก้ว2ใบ ซึ่งดูแล้วตัวแก้วออกใบละ850 2ใบก็คุ้มกว่าเห็นใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลยเลือกเอาแก้วมานะคะ จริงๆแล้วอะของแถมเป็นอะไรอะเราก็ซื้อหมดแหละ <laughs> ถ้ายังไงอะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากได้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะคะ เดี๋ยวตรงนี้พัดขอปิดวิดีโอไว้ตรงนี้เลยเนาะแล้วถ้ายังไงเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบาย